อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม มากส้มโอ มากยมมากมี นอกจากนี้ก็มากกอกมากขาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรากลับมาพบกับ sayamafamily นะคะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
วันนี้ Dream World
อ้าวตั๋วอยู่ที่ใครเนี่ยตั๋วอยู่ที่ใคร
ที่ไหน
นี่ค่ะ
ตั๋วที่
ชิคารุครับพูติโร
ข้างในกันนะคะ
ไป
ไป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 
ไปเดิน เราตามไปดูกันค่ะวันนี้เราจะไปเที่ยวอะไรกันบ้างไปเดิน ให้น้องถือให้น้องถือ ไปเร็วลูกไป
สวัสดีจ้า วันนี้พวกเรา sayamafamily พาทุกคนมาอยู่กันที่สวนสนุก ดรีมเวิลด์ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ตอนเที่ยงๆ คนเยอะแดดร้อนร้อนแรงแรงมากเลย แต่พวกเราก็จะสู้ สู้ไม่ถอยท้าแดดกันไปเลยจ้า และก่อนที่เราจะต้องเข้าไปข้างในกันนั้น เราก็จะต้องแวะซื้อแว่นตา หมวกแล้วก็พัดลมเพื่อระบายความร้อนของเรากันก่อน บอกเลยว่าเขาไม่ให้เราเลือกเยอะมาก เพียบเลย และนี่ก็คือจุดแลนด์มาร์คของเราแทนแทนแทนอารมณ์เหมือนอยู่ Universal แต่ว่านี่คือ Dream World Thailand ตรงนี้ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลย เพราะว่าใครที่มา Dream World แล้วไม่ได้ถ่ายรูปตรงนี้ก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงจ้า ใช่ค่ะ มาแล้ว แล้วร้อนมากด้วย เราไปที่ต่อไปกันดีกว่า
これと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 
อะไรคือพูริตู้
อันนี้อันนี้กับอันนี้กับอันนี้กับอันนี้คือ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในบ้านยักษ์นะคะ ในนี้ก็จะมีของปั้นเหรอของโชว์แต่ขนาดใหญ่ขึ้น อ่ะดูเลยค่ะ เด็กๆอยู่ไหนเอ่ยเห็นยังเห็นยังอ่ะเดินดูดูอยากดูอะไรเดินดูเลยเอาเดินดูเลยลูกเดินเลยไม้กวาดยักษ์ลงไม้กวาดยักษ์โอ้เขาทำเหมือนนะนี่ไม้ขีดไฟใหญ่มากเลยค่ะไม้ขีดไฟโอ้โหบ้านยักษ์มีสไลเดอร์ด้วยสนุกไหมคะเนี่ยมโหสนุกไหมคะ
และในส่วนของบ้านยักษ์อย่างที่ทุกคนรู้กันดี เขาก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆของใหญ่ๆที่อยู่ข้างในเพื่อให้เราถ่ายรูปเล่นกัน ยิ้มหน่อยจ้าสาวน้อย
เล่นได้เหรอ ไม่รู้นะแต่เจ๊ไม่กล้าเจ๊กลัวมากเลย พี่กะลูกเหรอส่วนสูงได้ไหมส่วนสูงได้อยากไปเชิญ เอา ไปได้ไหม ไม่ขึ้นไม่ได้พี่กะลูกขึ้นไม่ได้ไม่ถึงร้อยสี่สิบ ต้องเอาทีมงานขึ้นไปดิเอาทีมงานขึ้นไปดิ อ๋อโอเคค่ะ ทีมมานี่ เอาทีละคนทีละคนต่อแถว
เอาที่ลูกก่อน
โอ้ย โอ้ย เลี้ยงเป้า โอ้ย
ไปได้ไหม
ไม่เอาหนูไม่เอาหรอกหนูกลัว ป้อเล่นไหม เอาไหมเอาไหม ตอนนี้ลูกกำลังจะขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาฝากน้องด้วยนะพี่ฝากน้องด้วยนะ ไฮ พี่คาโลสู้สู้ไฮปุ้ยจังสู้สู้ สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ สนุกค่ะ
และนี่คือรถรางสำหรับคุณหนูหนู รถรางเขาก็จะขับวนไปแล้วก็วนมาจนคุณหนูเนี่ยเวียนหัวจะอ้วกแล้วก็ต้องขอลงมาเอง ยาฮู ถูกไหมจ้าสาวน้อย
ต่อไปเราจะพาเด็กๆไปนั่งเรือเรืออินเดียแดง อ้าว
อันนี้เป็นนกไส้อ่ะเป็นนกไส้เหรอ
มาแล้วไอ้นะเป็นไรอ่ะทำไมทำหน้างั้นอ่ะ ทำไมทำหน้างั้น
เด็กเล็กเช็คส่วนสูงด้วยครับร้อยสิบเซนติเมตรขึ้นไปนะครับเด็กเล็กนะ มีป้ายวัดอยู่นะครับลองวัด
กลัวไหมคะ กลัวไหมคะ ไม่กลัวมากนะคะ
ไม่เคยไปมาเลย
เดี๋ยวเรานะครับสวัสดีรอบใหม่
อีกลูกครับพร้อมไหม
หมดได้ไหมครับได้นะครับ
จับดีๆนะ
อย่าให้ลงดับเบิลพุชนะ อย่าให้น้องกดปุ่ม
sayama family เป็นคำส่งตัวแทนไปเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ไปเลย
ไปเลย
ตัวแทนหมู่บ้านไปเลย
โอเคแล้วก็สวัสดีครับผม
เฮ้ยสะบัดด้วย ฮิโร่ฮิโร่เป็นไงชอบไหมชอบไหม
สนุกมาก
สนุกมาก
เดเปียมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะ
หนีก่อนใคร
เฮ้ยอันนี้เปียกเยอะเลยเนี่ย
ไม่เปียกแน่นอน
โอ้ย
อะไรวะแค่นั้นถึงฝั่งแล้วแค่นี้ เหนื่อย อันนี้เปียกเยอะสุดเลย โอ้ยเยอะถูกใจป่ะดูไอ้รอบเปล่ารอบเปล่า
อันนี้อีกรอบไหมอีกรอบไหม
ว่าเหลือตัวสองใบใช่เหรอ
สนุกไหมสนุกไหม
สนุกมาก
สนุกมากเหรอ โอ้โหวันนี้ เหนื่อยมากแต่สนุกเหมือนย้อนไปในวัยเด็กๆคาสมิจังคาสมิ วันนี้ไม่ได้เล่นเสียใจไหม
ไปเล่นเดี๋ยว
เสียใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าความสูงหนูไม่ถึงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกินข้าวเยอะๆไหม กินข้าวเยอะๆนะเสียใจไหมคะไม่ได้ขึ้นเลยเอาไว้โตแล้วค่อยมาใหม่นะลูกนะ
ไม่น่ากลัว
โอ้ยน่าสงสารจังเลยไม่เป็นไรนะ อยากขึ้นแต่เขาปิดแล้วใช่ไหมอดเลยอดเลย
เหลือเหลือบ้านผีสิง
บ้านผีสิงไม่ไหวไม่ไหวอะกลัว
ไม่ได้อีก
ลงไปเลย
ให้ลงสีแดงนะให้ลงสีแดงนะ
โอ้ย โอ้เฮ้มาไปไปเลยโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยมิ โอ้โห ฝีมือครับไม่โดนเลยครับ
ทำไมปืนมันกระชากเนอะ
อ๋อปืนใช่ไหมพี่ เป็นที่ปืนนะ
เป็นที่ปืน
โอ้โห
ไม่โดนค่ะ
นิดเดียวเองพี่
อ่ะไปพวกเรากลับแล้วไปกลับแล้วไปเรากลับแล้วค่ะไปแล้วค่ะ sayamafamily โอเค วันนี้เราก็มาเที่ยวดรีมเวิลด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสนุกมากไหมคะ
สนุกค่ะ
วันนี้ก็อยากจะบอกว่าเวลาซื้อตั๋วต้องระวังด้วยนะ ระวังอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางครั้งเราซื้อตั๋วแบบเป็นชุดแล้วอะแล้วเด็กไม่สามารถเล่นได้ ส่วนสูงเขาไม่ถึงทำให้เราไม่ได้เล่นเลยอะมีส่วนสูงนะหลายๆส่วนสูงนะคะ ในแต่ละเครื่องเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ ต้องระมัดระวัง
คน ต้องเยอะ
อืม จะได้มาเล่นของเล่นใช่ไหม
ใช่
โอเค โอเค งั้นวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป sayamafamily จะไปทำอะไรนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ sayamafamily
บ๊ายบายไอนะบ๊ายบายฮิคารุบ๊ายบายแม่โอ